เมื่อเรามีหนี้ทางโลก และหนี้ทางธรรมแล้ว เราสมควรแก่การทำอย่างไร ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟัง วันนี้ธรรมะหลวงพ่อดีมาขอเจริญพรแก่บรรดาศรัทธา ญาติโยมทั้งหลายว่า หนี้ที่เรามีไม่ว่าจะเป็นหนี้ทางโลกหรือหนี้ทางธรรม ถ้าเรามีแล้วเราสมควรแก่การทำอย่างไร ดังนั้นก่อนที่จะเข้าไปฟังเนื้อเรื่อง รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องหนี้ ในคลิปนี้ อาตมาจะขอมุ่งเน้นเกี่ยวกับหนี้ทางธรรม ส่วนหนี้ทางโลกนั้น ก็เหมือนที่อาตมาได้กล่าวไว้แล้วในคลิปที่หนึ่งเดี๋ยวอาตมาจะเอาคลิปไว้ จะตั้งคลิปไว้ขึ้นอยู่ข้างบนเนี่ย โยมคลิกไปดูได้ว่าหนี้ทางโลกนั้นมันเป็นอย่างไร ปกติหนี้ทางโลกมันจะมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งเรียกว่าหนี้ที่ดีกับหนี้ที่ไม่ดี ส่วนวิธีการใช้หา กุศโลบายของการหามาใช้เราจะต้องทำอย่างไรตามแนววิธีคิดของพระพุทธศาสนาอาตมาก็ได้อธิบายรายละเอียดพอสมควรพอที่จะเข้าใจได้ดังนั้นเดี๋ยวอาตมาจะฝากลิงก์ไว้ ให้โยมเข้าไปดูเอง แต่ในคลิปนั้นอาตมาก็ไม่ได้พูดถึงว่าหนี้ ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย มันมีกี่อย่างแต่ในคลิปนั้นจะบอกว่าหนี้ในทางพระพุทธศาสนาเมื่อมีแล้วเราต้องชดใช้ และก็บอกวิธีการชดใช้ แต่ที่นี่ในคลิปนี้อาตมาจะขอกล่าวถึงหนี้ในทางพระพุทธศาสนาโดยตรง ถ้าเรามีแล้ว ส่วนหนี้ทางโลกโยมก็ขึ้นไปดูเองนะโยมเข้าไปดูเองแต่รายละเอียดเนาะต้องขออภัยถ้าอาตมาเอามาอัดอยู่ตรงนี้เลยก็ มันยาวไป มันก็ต้องไป2คลิป3คลิปอีกมันก็ทำให้นี่ดังนั้นก็คืออันนั้นอัดไปแล้วโยมก็ไปดูตรงนั้นเอง ส่วนตรงนี้อาตมาจะมา ชี้แนะเกี่ยวกับเรื่องหนี้ทางธรรม หนี้ทางธรรมในพระพุทธศาสนาเรา ริเริ่มก่อนเลยว่าหนี้ทางโลกมีอยู่สองอย่างหนึ่งก็คือหนี้ที่ดีกับหนี้ที่ไม่ดีหนี้ที่ดีก็คือหนี้ที่เอามาแล้วเอาเงินนั้นไปเพาะเป็นลูกเป็นหลานให้มันออกลูกออกหลานได้อันนั้นคือว่าหนี้ที่ดีส่วนหนี้ที่ไม่ดีก็คือหนี้ที่ เราเอามาเพื่อบริโภค ต่างๆอันนี้ก็เรียกว่าหนี้ที่ไม่ดีมีแต่ลดลงอย่างเดียวไม่มีเพิ่ม ดังนั้นใน ทางโลกก็คือมีสองอย่างที่ส่วนที่ว่าในทางธรรมทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องหนี้ทางธรรมนั่นก็มีอยู่สองลักษณะเช่นเดียวกัน เรียกว่าหนี้บุญคุณ กับหนี้บาปเวร หนี้บุญคุณกับหนี้บาปเวรจะมีลักษณะแบบไหนหนี้บุญคุณ หนี้บุญคุณก็จะเป็นหนี้ที่เรา ไปติดหนี้บุญคุณกับผู้ที่มีพระคุณต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็แล้วแต่ ในบุคคลที่เคยทำความดีให้กับเราเช่นให้น้ำแก้วหนึ่งให้ข้าวชามหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนี้บุญคุณหรือจะชี้แนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างบอกทางบอกคนเนี่ยนี่ก็จะเป็นหนี้คือกันอันนี้ก็เรียกว่าหนี้บุญคุณคือกันดังนั้นคือหนี้ในทางพระพุทธศาสนามันจะมีหลายลักษณะหลายขั้นตอน มีจากมากไปหาน้อยหรือมีจากน้อยไปหามาก ถามว่าหนี้ใน มาก หนี้ทางพระพุทธศาสนาบอกว่าหนี้จะมากนั่นก็คือใครหนี้ที่มากที่สุด สำหรับเราท่านทั้งหลายก็คือหนี้พ่อแม่ พ่อแม่ซึ่งเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเรา ในเป็นหนี้ที่ยิ่งใหญ่หนี้ที่ ลูกหลานทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถที่จะมาชำระหนี้สินนี้ให้ท่านทั้งสองได้ ถึงแม้ว่าทรัพย์สมบัติเงินทองลูกหลานทั้งหลายใดมีเงินเป็นมหาเศรษฐีเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน ก็ไม่สามารถที่ เอามาชดใช้หนี้ของพ่อแม่ได้ว่าทำไมถึงชดใช้ไม่ได้เพราะพ่อแม่เป็นผู้ที่มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ ไม่มีพระคุณใดเอามาเปรียบได้เอามาเทียบได้ ดังนั้นแม้ว่าเราเอาเงินหลายๆพันล้าน มาวางอยู่ตรงหน้า ก็ไม่สามารถที่จะมาชดใช้หนี้ได้ ถ้าเรามองให้มันเป็นรูปธรรมก็คือร่างกายของเราจิตใจของเราทั้งมวลเนี่ยที่มีอยู่เนี่ย มันเป็นเลือดเป็นเนื้อของพ่อแม่ของเราทั้งนั้นดังนั้นเป็นหนี้ที่ยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรเอามาชดใช้ได้ ถ้าเราเอาเงินมาซื้อร่างกายของเราเนี่ยในราคา100 ล้านเนี่ยเราฆ่าตัวตายเรากล้าไหมเราไม่กล้าคือเก่างั้นก็แสดงว่าร่างกายของเราเนี่ยจิตใจของเราเนี่ย จะมีราคามากกว่านั้น แต่นั่นก็คือเราไม่สามารถที่จะมาชดใช้ได้นี่เกี่ยวกับเรื่องหนี้ที่ว่าให้เลือดให้เนื้อให้ชีวิตของเรามา แต่น่าเสียดายมันมีบาปกรรมชนิดหนึ่งที่ชอบมาปิดหน้าบังตาเรา มีกรรมชนิดหนึ่งชอบมาปิดหน้าบังตาเราว่าไม่ให้เรามองเห็นความเป็นจริงของหนี้ บางคนเนี่ยชอบหมิ่นประมาทดูถูกบิดามารดอนอย่างไงเป็นต้นเห็นชั่วโมงในปัจจุบันเนี่ยมี ในเรื่องเปรตสัมภเวสีออกมาเกี่ยวกับเรื่องเพลงคุณแม่รำไพ เห็นไหมจนว่ามีการประมาท ในการตบตีแม่ในการวางแผนฆ่าแม่ทำลายแม่อย่างนี้เป็นต้น เพราะอะไรคุณโยม เพราะว่าจิตใจของเราเนี่ยมันประโดยโทสะโดยโมหะ ก็คือความมืดบอดมองไม่เห็นคุณค่าของผู้ที่มีพระคุณ เราท่านทั้งหลาย ก็ไม่เหมือนที่เขาแสดงนะไอ้คนที่แสดงก็ไม่ได้เป็นไรแต่นี่มันเป็นบทบาทที่แสดงมาให้เรามองเห็นถึงความเป็นจริง ว่าผู้ที่มีพระคุณของเราเนี่ยทำไมเราถึงมาทำลายได้เพราะจิตใจของเราเนี่ยมันประกอบด้วย โมหะอย่างเงี้ยโดยโทสะโดยโมหะ ก็คือความมืดบอด ความมืดบอดตรงนี้มืดบอดยังไง ทุกๆคนส่วนมากจะมองเห็นว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ที่มีพระคุณตรงที่ว่าเลี้ยงดู เราก็เริ่มจากเนี่ยเรารู้ความแล้วล่ะส่วนมากจะรู้จากแค่นั้นประมาณนั้น จากที่เรารู้ความมาแล้วจนถึงปัจจุบันนี่แหละโดยส่วนมากจะรู้ ละเอียดรายละเอียดอยู่ประมาณนั้นแต่จากที่เรารู้ความลึกลงไป มักจะมีกรรมอะไรบางอย่างมาบังตาเราบังสติปัญญาของเรา ทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าตรงนั้น เช่น มารดาของเราอุ้มท้องของเรามา 7 8 9 เดือน ปีหนึ่งนั่นแหละ 7 8 9 เดือน ตรงนี้เราจะอยู่ในท้องเราลักษณะแบบไหนเราไม่รู้เราไม่เคยคำนึงเพราะมันมีกรรมตัวหนึ่งมาบังไว้ ไม่ค่อยให้เรารู้ไม่ค่อยให้เราไปสัมผัสไปถึงความลำบากของพ่อของแม่เราตรงนั้นก็เลยเราเนี่ยไม่ค่อยคำนึงถึงจุดนั้น จาก วันที่1จนถึง9เดือนสุดท้ายพ่อแม่ของเราลำบากขนาดไหนในการอมท้องใช่ไหม จนมาวันสุดท้ายจริงๆที่เราออกมาจากท้องมารดาของเราว่ามารดาของเราเนี่ย ทุกข์ทรมาน ขนาดไหน อันนี้เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้น แต่เราท่านทั้งหลายเนี่ยส่วนมากจะมองเห็นเพียงแต่ จากที่เรารู้ความมาถึงปัจจุบันพ่อแม่ของเราเนี่ยเป็นผู้เลี้ยงเป็นผู้มีอุปการะคุณแม้แต่มดนิดเดียวมาตอมก็ไม่ได้มีแต่ แดดนิดเดียวมาส่องต่อร่างกายของเราก็ไม่ได้คือท่านทั้งสองเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเรา แต่เราเริ่มนับจากตรงนั้นขึ้นมาถึงปัจจุบันแต่ เราไม่ค่อยจะได้นับไปถึงข้าง ลงไปว่าท่านลำบากขนาดไหน เนาะ อันนี้ก็คือสภาวะความเป็นจริงส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นไอ้หนี้ลักษณะแบบนี้เราจะต้องชดใช้แบบไหน เราชดใช้โดยการที่ระลึกนึกถึงพระคุณของท่านให้มากที่สุดภาวนาทุกลมหายใจ เพื่อให้จิตใจของเราเนี่ย เป็นห่วงเป็นใยต่อท่าน เป็นห่วงเป็นใยต่อท่านและการทำอะไรเพื่อท่านอย่าให้ท่านมีความลำบากใจ แต่ถามว่าชดใช้หมดไหมชดใช้ยังไงก็ไม่หมด ชดใช้ยังไงก็ไม่หมดเพียงแต่ว่าเราเนี่ยทำยังไงเพื่ออย่าให้ท่านนั้นทำให้ท่านนั้นลำบากใจทำให้ท่านนั้นอึดอัดใจเพราะตัวเราดังนั้นเรามีอะไรเราสมควรแก่การชดใช้ท่านให้ท่านเลี้ยงดูท่านให้ดีที่สุดตาม หน้าที่ของลูกของหลาน อันนี้มีแต่วิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้นที่จะช่วยให้ท่านนั้นสบายใจ ทำยังไงก็แล้วแต่ให้ท่านสบายใจอย่างเดียวและทุกอย่างมันจะค่อยๆหายไปเอง ผู้ที่เลี้ยงดูบิดามารดอนถือว่าเป็นผู้ที่มี เทวดาคุ้มครอง ถึงแม้ว่าเรามีบาปกรรม มาตั้งแต่ชาติก่อนส่วนมากจะมา เบียดเบียนมารังควานเราอยู่เรื่อยแต่เมื่อเรามีความเคารพนับถือมีความให้เกียรติให้ กับพ่อกับแม่เป็นผู้ระลึกนึกถึงพระคุณต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งมาช่วยแก้ปัญหานี้ให้ได้อยู่เรื่อยอันนี้ก็คือความจริง เอาเรื่องนั้นก็คือว่า ผู้ที่มีพระคุณของเราเนี่ย เราชดใช้ยังไงก็ชดใช้ไม่ได้นี่จะหมายถึงพ่อกับแม่นะ ถ้าเราผู้ที่มีพระคุณอื่นๆคือเรามีเราต้องใช้ มีเราต้องใช้ไม่ใช้ไม่ได้คือต้องใช้ดังนั้นคนเนี่ยที่เรา ติดแล้วเราไม่ชดใช้เนี่ยก็คือมันเป็นตัว สัญญาชนิดหนึ่งมาฝังอยู่กับใจของเราไม่เคยลืมในสิ่งเหล่านี้ เราจะจดจำในสิ่งเหล่านี้ตลอดกาล ดังนั้นเราไม่สมควรแก่การลืมแต่เราสมควรแก่การชดใช้ก็เช่นแบบว่าเราไปยืมเงินกับจากคนใกล้บ้านกันจำนวน1,000หรือ10,000อะไรประมาณเนี้ยเราจะต้องใช้เขา เพื่อความสบายใจให้มากกว่านั้นเราก็ต้องมองไปถึงว่าการยืมของเขามันจะต้องให้ดอกเบี้ยเขาสัก100 200 300อะไรก็ว่ากันไปตามความสามารถของตัวเองนี่เพื่อความสบายใจ ทั้งสองฝ่ายแต่เรามีหนี้เราจะต้องชดใช้ ผู้หนี้บุญคุณอันนี้ก็เรียกว่าหนี้บุญคุณ ส่วนที่เป็นหนี้บาปเวรมันเป็นยังไงหนี้บาปเวรเนี่ยมันจะมาจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราเช่นกัน แต่มันไปในผลลบของความดีก็คือมันเป็นความชั่ว เช่นตีพ่อตีแม่ฆ่าคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เรียกว่าหนี้เวรกรรม หนี้บาปกรรมหรือหนี้บาปเวรนี่แหละ แล้วเมื่อมีแล้วเราต้องทำยังไงตัวเนี้ยมีแล้วเราต้องทำยังไงเมื่อเรามันมีหนี้ตัวเนี้ย หนี้ตัวนี้ก็คือว่ามันเป็นหนี้ที่ฝังอยู่กับจิตใจของเราเราชดใช้เขาไม่ได้เราต้องรับตามกรรมของเราที่เราได้ทำนั่นคือเราจะต้องได้รับแต่ที่นี่วิธีที่เราจะต้องรับกรรมเหล่านั้น เราจะต้องหาแนวทางหรือวิธีทางในการรับกรรมเหล่านั้น ว่าให้ทำยังไงให้กรรมของเรามันเบาที่สุด พอทำให้มันกรรมมันเบาที่สุดเราจะต้องทำยังไงเราก็ต้องไปสร้างความดี สร้างความดีเพื่อไม่ใช่มาเพื่อลบล้างกรรมเหล่านี้มันลบล้างกันไม่ได้แต่เพื่อมา ให้มีความดีนะมันขึ้นมาให้มันอยู่ไล่เลียงกันกับความชั่วนั้น ให้มันไล่เลียกันหรืออาจให้มันมากกว่ากัน ให้มันไล่กันหรือให้มันมากกว่ากันเมื่อความชั่วเราเนี่ยมันให้ผลเมื่อใดมันจะมีความดีตัวเนี้ยเป็นตัวกั้น เรียกว่าคนที่ทำดีมีเทวดาคุ้มครองมีผีคุ้มครองก็คืออย่างนี้นะ อันนี้มันเป็นวิธีการในการมา ผ่อนจากหนักมาสู่เบาโดยการที่เราประพฤติ ในความดีเพื่อเอามา ในการช่วยป้องกัน ไม่ให้อำนาจของกรรมนั้นมันมาแรงจนเกินไป บางกรรมมันมาแรงมากระแทกเลยกระแทกป้าบเรียบร้อย คือเรามันจะรับไม่ได้ดังนั้นเราก็ต้องหาความดีมาช่วยกัน ถ้าเราเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างเงี้ยเราก็ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราก็เห็นพวกเขา เอานกเอาปลามาขายตามตลาดตามอะไรเราก็ซื้อนกคือซื้อปลาเหล่านั้นเอามาปล่อยตามน้ำให้เขามีอิสระอย่างนี้นะอันนี้เขาเรียกว่าทำความดีเพื่อมาช่วยเป็นกำแพงในการกักในการกันความชั่วที่เราได้ก็ทำมา อันนี้เขาเรียกว่าหนี้เวรกรรม หนี้เวรกรรมมันก็มีวิธีแก้อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าแก้ให้มันสิ้นเชิงเลยเนี่ยมันแก้ไม่ได้เพราะกรรม ที่เราได้ทำไว้คือเรา จะไปแก้ อย่างอื่นนั้นมันแก้ไม่ได้แต่ครูบาอาจารย์ที่อื่นเขาอาจจะแก้ได้อันนี้ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่นะแต่ในทฤษฎีของพุทธศาสนาเนี่ยมันไม่มีใครหนีจากเวรจากกรรมที่ตัวเองทำได้ มีหนี้ทั้งสองอย่างก็คือหนี้บุญกับหนี้บาปเวรหนี้บุญคุณกับหนี้บาปเวร เมื่อมีแล้วเราก็ต้องชดใช้ส่วนหนี้บาปเวรเราเมื่อเรามีเราก็ต้องไปชดใช้เช่นกันแต่จากการกระทำของตัวเองที่ไม่ดีเรามาทำการกระทำของตัวเองที่ดีเพื่อเอามาให้มันอยู่ไล่เลี่ยกัน ถอยกำลังตัวนั้นอย่าให้ตัวนั้นมาแรง การที่ตัวนั้นมาแรงก็คือเราไม่ทำอะไรเลย พอกรรมของเรามันจะส่งผลให้มาจริงๆมันไม่มีกรรมอีกตัวหนึ่ง มารองรับ มันก็ทำให้เราเนี่ยโดนเต็มๆเราเคยฆ่าคนมามันก็ต้องฆ่าเราต่ออย่างเงี้ยนะปั๊บทีเดียวจบคือกันเหมือนกัน แต่ถ้าเมื่อเรา เคยฆ่าคนมาสมมตินะเคยฆ่าคนมาปุ๊บเราก็ไปหาคนที่ถูกประหารอย่างนี้เป็นต้น ไปทำยังไงก็แล้วแต่ ให้มันถูกต้องนะ ขอวิงวอนเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เขาปลดปล่อยออกมาได้เนี่ยถือว่าเราเนี่ยมาชดใช้ไง เมื่อกรรมตัวนี้มันกระแทกเข้ามา กรรมตัวนี้มันจะได้ช่วยอันนี้ประมาณนี้นะโยมนะประมาณนี้ดังนั้นก็คือถ้าไม่เข้าใจยังไงโยมก็ถามได้เขียนถามได้เยอะข้างล่าง เดี๋ยวอาตมายินดีที่จะตอบคำถามโยมทุกอย่างนะโยมนะดังนั้นในคลิปนี้ต้องขอจบติลงแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร